You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
มาต่อกันนะครับสำหรับตัว SAWAD สวัสดีครับไอซ์
ครับสวัสดีครับ ฮะ
วันนี้สวัสดีไหมครับหรือว่าสวัสดีไม่ดีครับ
ก็ สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีวันศุกร์นะครับ
สวัสดี
ก็เมื่อวานมี
เลยครับสวัสดี
จัดเป็น KSC Series ไปนะครับมีเชิญทางผู้บริหารSAWAD มานะครับแล้วก็มีของน็อตก็จัดด้วยนะครับเป็นของ Micro Leasing นะครับ ของSAWADเนี่ย <coughs> เราได้รับเกียรตินะครับจากคุณธิดาแก้วบุตตานะครับก็เป็นผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์องค์กรนะครับของSAWADมาให้ความรู้ กับเราแล้วก็ Fund Manager เมื่อวานที่ฟังกันนะครับ ใน Key Message เนี่ยจริงๆไม่ได้ ต่างกับตอนรอบ Analyst Meeting เมื่อต้นเดือนที่เราพูดกันไป เท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าก็สิ่งที่มีพูดคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ธุรกิจใหม่ๆนะครับที่ทางSAWADเขาก็เล็งกำลังจะทำนะครับซึ่งก็มี3อันมีเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ นะครับนี่ตัวเด็ดเลยนะครับแล้วก็ตัวที่2เนี่ยก็เป็นตัวสินเชื่อส่วนบุคคล นะครับที่อันนี้จะเป็น segment เดียวกับที่แบงค์ทำเลยนะครับ แล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นสินเชื่อผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้เห็นหลายเจ้าเริ่มทำเหมือนกันนะครับ ใน key ตัวเลขเนี่ย ผู้บริหารยัง maintain เป้านะครับสำหรับการเติบโตของสินเชื่อปีนี้ที่ 20% นะครับแต่ผมว่าแอบ tone down นิดนึงนะเพราะว่าตอนต้นเดือนที่คุยเนี่ยผู้บริหารให้เป้าการเติบโตเนี่ย
อืม
20-30 นะครับรอบนี้ให้เป็นเลขให้ตัวเดียวให้ 20 คือกรอบล่าง นะครับ ส่วนอันที่2นะครับคือเป้าการเติบโตของ เบี้ยประกันนะครับSAWADเนี่ยมีเป็นนายหน้าขายประกันภัยด้วยนะครับปีนี้เขามองเติบโต 30-40% เหมือนเดิม นะครับการเติบโตเนี่ยจะล้อมากับการเติบโตของสินเชื่อนะครับก็คือลูกค้าที่มาทำสินเชื่อนะครับก็มีโอกาสให้เขาได้ขายประกันพ่วงไปด้วยนะครับเพราะทุกท่านก็มีรถอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่3เนี่ยคือเป้าเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนบ้างนะครับ1คือค่าใช้จ่ายในการบริหารนะครับหรือ cost to income ปีนี้ไม่น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับรายได้โตค่าใช้จ่ายโตนิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับเพราะว่าผู้บริหารยังมองว่ายังสามารถ lean ฝั่งที่เป็นธุรกิจจำนำทะเบียนเดิมได้อีกนะครับส่วนที่ต้องเพิ่มคนเนี่ยก็จะเป็นแค่ฝั่งธุรกิจใหม่ๆเท่านั้นเองนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการตั้งสำรองนะครับที่ผู้บริหารก็มองว่าปีนี้การตั้งสำรองคงน้อยไม่น่าจะเยอะนะครับเพราะว่าสินเชื่อที่ปล่อยใหม่เพิ่มปีนี้ที่เริ่มกลับมาเติบโตเนี่ย ปีแรกๆก็น่าจะยังอยู่ stage 1หรือชั้นปกติก่อนนะครับซึ่งภาระการตั้งสำรองไม่เยอะนะครับอันนี้คือ key ตัวเลขนะครับ ประเด็นที่2เนี่ยคือ direction ที่ SAWAD กำลังจะไปนะครับ SAWAD เนี่ยในช่วงหลังๆก็จะมีธุรกิจใหม่ผุดขึ้นมาเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตอันหนึ่งนะครับก็คือว่า ธุรกิจใหม่เหล่านี้เป็นธุรกิจที่ให้ อัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อเนี่ยดีกว่าพอร์ตเดิมทั้งสิ้นนะครับ ปัจจุบันก็มี3อันนะครับก็คือตัวเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับที่เก็บดอกเบี้ยได้ 30-36% นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเขาก็มีทีมผู้บริหารจาก ที่มากประสบการณ์นะครับเข้ามาช่วยทำนะครับภายใต้ S Leasing นะครับตรงนี้ก็ช่วยในเรื่อง relationship กับ dealer รถมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้สิ่งที่ผมเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือว่า ในธุรกิจเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ความสำคัญอย่างหนึ่งคือ relationship นะครับว่าแต่ละเจ้าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ dealer ยังไงถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดี dealer ก็จะอยาก ส่งรถให้นะครับอันนี้คือข้อหนึ่งนะครับ ประเด็นเรื่องการคุมดอกเบี้ยก็เป็นอันหนึ่งที่นักลงทุนเมื่อวานก็concern กันมากนะครับว่าถ้าโดนคุมเพดานดอกเบี้ยลงมาต่ำกว่า30ขึ้นมาเนี่ย จะทำยังไงนะครับผู้บริหารก็บอกว่าจริงๆมีแผนรับมืออยู่แล้ว นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีวิธีในการที่น่าจะทำให้บริหารจัดการรายได้ให้มันไม่ได้รับผลกระทบมากนะครับก็ผมว่าต้องตามดูเขายังไม่เปิดเผยนะว่าแผนเป็นยังไงนะครับก็ต้องตามดูว่า จริงๆแล้วถ้าทำจริงขึ้นมาจริงๆเนี่ยวิธีรับมือเป็นยังไงแต่ดูผู้บริหารค่อนข้างสบายใจนะครับว่าผลกระทบคงไม่เยอะนะครับ ธุรกิจที่2เนี่ยคือตัว personal loan นะครับ personal loan เนี่ยเขาจะเจาะ target group เดียวกับกลุ่มธนาคารเลยนะครับที่ให้กับมนุษย์เงินเดือนนะครับเงินเดือน 30,000 อัพ ขึ้นไปนะครับแต่ว่าจุดขายของสวัสดิ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องการ เรียกว่าให้สินเชื่อที่รวดเร็วนะครับวันเดียวได้นะถ้าเราไปขอธนาคารเนี่ยต้องขอเอกสารนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งสัปดาห์หนึ่งถึงจะได้ใช่ไหมฮะแต่เนี้ยของเขาเน้นเร็วกว่านะครับแต่ว่าในมุมเราเราก็ยัง เดาอยู่นะยังไม่ได้เชื่อเต็มร้อยนะเพราะว่าผมคิดว่า segment ที่แข่งกับธนาคารเนี่ยไม่ง่ายนะเพราะว่าธนาคารเองก็ทำมาเยอะนะครับแล้วก็มีฐานลูกค้ามีระบบมีอะไรพวกนี้ที่เต็มอยู่แล้วนะครับ กับส่วนสุดท้ายคือสินเชื่อผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้ดอกเบี้ยก็ดีนะ 25-30% ได้เลยนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยคือเราต้องดูกันยาวๆว่าการคุมคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยพอทำได้ไหมนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อมูลอัปเดตเข้ามาก็คือธุรกิจ บริหารหนี้เสียนะครับที่ถ้าจำกันได้เมื่อเดือนก่อนนะครับก็จะเห็นว่าสวัสดิ์ก็แจ้งข่าวว่าเขาซื้อหุ้นเพิ่ม 20% จากตัว JV ที่ทำกับ Noble นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็คือเขากำลังเจรจาเรื่องการ JV กับแบงก์อยู่นะครับน่าจะเห็นความชัดเจนในครึ่งหลังของปีนี้ นะครับก็ยังไงก็ตามเมื่อวานผู้บริหารพยายาม tone down นะว่าอย่าคาดหวังว่ามันจะมาเร็วนะครับแล้วก็ช่วงแรกๆมันคงยังไม่ได้มีนัยสำคัญมากนะครับดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับที่ต้องจับตาดูผมว่า medium term น่าจะเริ่มเห็นนะครับ สำหรับสวัสดิ์เรายังชอบอยู่นะครับให้คำแนะนำเป็นซื้อ ราคาเป้าหมาย 74 บาทนะครับบน 1 คือ valuation ถูกที่สุดนะใน 3 ตัวใหญ่ นะครับแล้วก็แผนการเติบโตหรือกลยุทธ์เขาเนี่ยค่อนข้าง dynamic คือมีหลากหลาย นะครับปรับตัวค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ปีนี้เรามองว่ากำไรการเติบโตเนี่ยโดยเฉพาะ
อืม ครับ
PPOP หรือกำไรก่อนสำรองเนี่ยน่าจะเร่งตัวขึ้นได้ดีเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ
ครับ อืม อืม ครับไอซ์พี่ถามคำถามเดียวเลย3ตัวเนี้ยในอดีตเนี่ยเวลาไปชอบไปด้วยกันลงลงด้วยกันเนี่ยไอซ์คิดว่า2022 2023อ่ะมันยังเหมือนเดิมไหม
นี่มันก็ ผมคิดว่า correlation ยังอยู่นะ
อา
ความสัมพันธ์3ตัวนี้ยังอยู่นะครับแล้วก็ ยังไปด้วยกันแต่
ครับ
อาจจะไม่ได้ไปด้วยกันเยอะเหมือนอดีต
เหมือนเดิมอืม
นะครับ อาจจะแบบตัวนึงขึ้น5ตัวนึงขึ้น3อะไรแบบนี้นะฮะอาจจะไม่ได้แบบว่าขึ้น 5% เหมือนกันทุกตัว
อืม
เหตุผลเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่า strategy กลยุทธ์เขาเนี่ย มันฉีกออกจากกัน นะครับ เงินติดล้อเนี่ยเน้นนำ product เดิม ไปอัปเกรดฟีเจอร์ขึ้นมานะครับให้มีแบบมีบัตรผ่อนมีอะไรพวกนี้นะครับเน้นขายประกันเหมือนกัน
ครับ
SAWAD เน้นเพิ่ม product ใหม่
อืม
นะครับเน้นขายประกันเหมือนกันนะครับแต่ประกันก็ขายกันคนละวิธีกับติดล้อเหมือนกันเขาขายพ่วงสินเชื่อติดล้อบอกขายคนทั่วไปนะครับ
อืม ครับ
MTC เน้นเพิ่ม product ใหม่เหมือนกันแล้วก็เน้นเรื่องกลยุทธ์ราคาเช่นเดิม นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยกลุ่มมันจะมีความแตกต่างเรื่องการ direction แล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันเหมือนกันนะคือทุกคนขยายสาขาขยายสาขาเหมือนกันหมดปีละ500ปีละ300ทำเหมือนกัน ปีนี้เราเริ่มเห็นกลยุทธ์ที่ไม่เหมือนกันนะฮะนี่ข้อที่1 ที่น่าจะไม่ไปเหมือนกันนะครับ
อืม ใช่ครับ
ข้อที่2อัตราการเติบโตของกำไร น่าจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับเพราะว่าอย่างติดล้อเขาพอ
อา
maintain margin ได้เขาคง margin ของเขาไว้ได้เพราะว่าเขาไม่ลดราคา นะครับแล้วก็มีตัวประกันมาช่วยอันนี้น่าจะเด่นกว่านะครับ SAWAD ก็มีประกันมาช่วยปีนี้น่าจะเริ่มกลับมาโตได้ นะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นกลยุทธ์ราคาเหมือนกันแล้วเพิ่มยิวได้พอสมควรนะครับ
ครับ
แล้วพอร์ตฝั่งที่ยิวสูงของเขาเนี่ยใหญ่กว่า MTC อาจจะ suffer หน่อย ช่วงสั้นๆนะครับเพราะว่าสินเชื่อโตดีก็จริงแต่ ส่วนต่างดอกเบี้ยเขาน้อยน้อยลงนะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวที่ตอนนี้ direction NPL แตกต่างกับเพื่อน เพื่อนๆเนี่ย
อืม
NPL ลงนะฮะแต่ MTC NPL เริ่มขึ้น นะครับ
อืม
ดังนั้นก็ต้องบอกว่าตัวที่อาจจะเป็นตัวนำได้อาจจะเป็นติดล้อนะครับตามมาติดๆอาจจะเป็นSAWADนะครับตัวที่ผมคิดว่าจะช้าสุดอาจจะเป็น
ครับ
MTC ครับ
โอเคได้เลยครับเดี๋ยวพี่รบกวนไอซ์อยู่ก่อนนิดนึงนะเดี๋ยวให้ไอซ์น็อตเข้ามาต่อกันอ่ะน็อตสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ
โอเคเชิญเลยครับเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับ MICRO
ได้ก็มีจัดงาน KSC Series งานเดียวกันกับพี่ไอซ์เป็น Finance Day นะครับเชิญทางผู้บริหารของท่านของ MICRO มาแชร์ Outlook ของบริษัทนะครับคือคุณมดการดนัยชนสุวัสดิ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณทวีพลนะครับเจริญกิตติคุณไพศาลซึ่งท่านนี้ก็เป็น Key Management นะครับที่เพิ่งเข้ามาจอยกับบริษัทร่วมทุนของ MICRO ก็คือ Micro Plus Leasing ทำธุรกิจเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ที่เพิ่งแจ้งตลาดไปเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาที่ผ่านมานะครับ โทนโดยรวมใน meeting เนี่ยก็ take มาเป็นบวกอ่อนๆนะครับก็มีอัปเดตประมาณ 2-3 เรื่องที่อยู่ใน paper โฟกัสหลักใน meeting เนี่ยคงเป็นธุรกิจใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าของ Micro เองเนี่ยเขามีจัด Analyst Meeting ตอนต้นเดือน Guidance ต่างๆก็จะค่อนข้างเป็นไปในทางเดียวกันนะครับ อัปเดตเรื่องแรกเนี่ยสำหรับ Target ของธุรกิจเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่เนี่ยก็คุณทวีพลเนี่ยให้ภาพเลยนะครับว่าแม้ว่าการแข่งขันจะสูงมี player ใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะเนี่ยแต่ว่าเขาก็ยังมั่นใจนะครับว่าจะสามารถ achieve loan ได้ในระดับสักประมาณ600ล้านในปีนี้ 1,200 ล้านในปีหน้าแล้วก็จะขึ้นไปเป็น 3,000 ล้านใน 3-4 ปีข้างหน้าก็จะดู aggressive เมื่อเทียบกับ guidance ที่คุณหมดให้ใน analyst meeting อยู่บ้างนะครับ คุณทวีพลบอกว่าในจุดที่เป็น competitive advantage ของ Micro Plus Leasing เนี่ยก็คือในแง่ของตัว relationship นะครับระหว่างเขาเองเนี่ยกับ dealer ที่ก็มีมาอย่างยาวนานนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยอยู่ในวงการเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาแบบ 20-30 ปีแล้วก็คือรู้ลึกตื้นลึกหนาบางหมดแหละว่าใครเป็นใครนะครับ สำหรับตัวธุรกิจใหม่เนี่ยน่าจะ operate ได้ในไตรมาส 3นะครับก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงการเตรียมการนะครับวางระบบต่างๆเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเปิดสาขาที่กรุงเทพนี้เองนะครับก็จะใช้เป็นสาขาที่เป็นร่วมกันระหว่าง Micro กับ Micro Plus Leasing นี่เป็นอัปเดตประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่2ก็คือมีคน raise คำถามขึ้นไปถามเขาเหมือนกันแหละว่าไอ้การที่สคบจะ cap ดอกเบี้ยธุรกิจเช่าซื้อมอไซค์เนี่ยว่าในฐานะที่คุณทวีพลอยู่ในวงการมานานเขามองยังไงคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะโดน cap เท่าไหร่แล้วก็ Micro Plus Leasing เนี่ยจะเก็บเท่าไหร่นะครับคุณทวีพลก็เล่าให้ฟังนะครับว่าปกติวงการเนี้ย range ในการเก็บดอกเบี้ยเนี่ยมันจะอยู่แบบ ประมาณ20กว่าถึง30กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถ้าเอาไปชนกับข้อมูลที่ทางคุณธิดาพูดในของ session ของ SAWAD เนี่ยก็พูดเหมือนกันว่าดอกเบี้ยในตลาดเนี่ยเก็บกันอยู่ประมาณ 30-36% นะครับจากประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าดอกเบี้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยน่าจะถูก cap ลงมาอยู่ที่ประมาณ 24-26 ซึ่งก็คือดอกเบี้ยที่เขาจะเก็บนะครับก็คือดอกเบี้ยไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับตลาดน่าจะ draw attention ของตัวลูกค้ามาได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งถ้า cap ดอกเบี้ยลงมาเนี่ย ก็จะมี dealer บางส่วนนะครับที่เก็บเต็ม max พอโดน cap ลงมาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยจัดไปก็ไม่คุ้มเพราะว่ารายได้หายแต่ว่าต้นทุนเนี่ยมันเท่าเดิมก็อาจจะมี บางส่วนที่คาย loan ที่เก็บไว้มาให้ finance เจ้าที่รับได้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Micro Plus Leasing นะครับเขาก็บอกนะครับว่าเขามีไปคุยกับ dealer 3-4 เจ้าไว้แล้วแหละว่าเอ้ยถ้าสมมติว่าโดน cap ดอกเบี้ยลงมาจริงเนี่ยปล่อยมาให้เราได้นะอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะอัปเดตก็คือในแง่ของราคาน้ำมันนะครับว่ากระทบอะไรยังไงบ้างเพราะว่าไมโครเองเนี่ยก็เป็นรายย่อยเนาะในพอร์ตเยอะประมาณ 90% ผู้บริหารก็ชี้แจงนะครับว่า Impact อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่หลายๆคนคิดนะครับเพราะหนึ่งก็คือลูกค้าส่วนใหญ่เขาเนี่ยคำนวณใช้สูตรคำนวณแบบ cost plus margin แล้วก็2ก็คือไอ้การที่รัฐบาลช่วยตรึงราคาดีเซลอยู่ที่ระดับราคาประมาณ30บาทเนี่ยคือช่วยได้พอสมควร นะครับที่ดูเป็น concern มากกว่าคงเป็นเรื่องของตัวสภาพคล่องของลูกหนี้แต่ละรายที่อาจจะทนทานได้ไม่เท่ากันมากกว่านะครับก็อาจจะการเงินสำรองไว้บางส่วนกับตัวเองแหละแทนที่จะเอามาส่งค่างวดนะครับ ในเชิงพื้นฐานเนี่ยจริงๆดีขึ้นเรื่อยๆนะผมคิดว่าการที่หุ้นโดนเทขายลงมาเนี่ยเป็นการoverreact เกินไปนะครับด้วย perception ว่าเอ้ยเขาทำรถบรรทุกมือ2แล้วก็ลูกหนี้เขาเป็นรายย่อยค่อนข้างเยอะแต่ว่าเท่าที่ฟังผู้บริหารอัปเดตมาเนี่ยก็คือ NPL ยังคุมได้ดีอยู่นะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็ดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนที่หลายๆคนคิดไปขนาดนั้นนะครับคิดว่ากำไรปีนี้น่าจะยังโตต่อได้นะครับเพราะว่าโซฟา1ไตรมาส1เนี่ยก็ยังปล่อยสินเชื่อได้ตามเป้านะครับสำรองอาจจะตั้งสูงกว่ารายใหญ่ๆแหละแต่ว่าเอ้ยก็จะมีทยอยมีหนี้สูญรับคืนกลับมาชดเชยได้ในปีนี้นะครับส่วนธุรกิจใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายหน้าประกันเอ่ยจำนำทะเบียนเอ่ยหรือว่าเช่าซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะทยอย operate ได้ในปีนี้แล้วก็ออกดอกออกผลให้ได้เห็นกันต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับโดยสรุปก็คือเรายังชอบตัว Micro นะครับก็ยัง maintain ตัว outperform rating target price ให้ไว้เท่าเดิมที่ 11.20 บาทครับ
11บาท20นะครับปัจจุบันตอนนี้อยู่7บาท30นะครับแนวต้านเชิงเทคนิคอยู่ประมาณ8บาท15นะครับราคาหุ้นจากบวก2 standard deviation ลงมาอยู่ประมาณบริเวณลบ 0.5 standard deviation นะครับอ่ะ โอเคนั่นคือในมุมมองของน็อตนะครับไอซ์มองตัวนี้ยังไงบ้างครับ
โอเคก็จริงผมว่าไมโครเนี่ยน่าสนใจตรงที่ในปี2ปีเนี่ยเราเห็นเขาปรับ product มาค่อนข้าง น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเริ่มมีทำพวกประกันมากขึ้นนะครับทำพวกจำนำ รถบรรทุกนะครับซึ่งแล้วก็ล่าสุดตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมว่าโดยมอเตอร์ไซค์เนี่ยอันนี้มีลุ้นเยอะนะเพราะว่า ดูแล้วผู้บริหารท่านใหม่นะครับที่เข้ามาช่วยทำเนี่ยคุณทวีพลเนี่ย มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงในธุรกิจนะครับแล้วก็ธุรกิจเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ความสัมพันธ์ ค่อนข้างเยอะนะครับนั้นผมว่าก็ถือว่าได้มือดีมาเลยแหละ นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ดอกเบี้ยเนี่ย สูงขึ้นมาอีกนะแต่เดิมไมโครเนี่ยทำรถบรรทุกมือสองนี่ก็ดอกเบี้ยสูงแล้วนะครับอันนี้ดอกเบี้ยดีขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ ดังนั้นผมว่าก็เป็นภาพ direction ที่เขากำลังไปในขาที่ได้ yield ดีขึ้นนะครับก็น่าจะ สร้างผลบวกกับ ROE ใน long term นะครับสำหรับตัวไมโครนะครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะแชร์เนี่ยคือผมไปดู ตัวดัชนีราคารถยนต์มือสองมานะครับรวมถึงรถบรรทุกด้วยนะ ในเดือนมกรานี่ทำ record high นะครับพี่บอมในรอบน่าจะ 8-9 ปีเลย นะครับราคา
มกรานี้เหรอครับ
มือสองนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่า ตลาดค่อนข้าง favor นะกับ demand ฝั่งสินทรัพย์ที่เป็นมือสองทั้งรถ4ล้อ และรถเกิน4ล้อนะ6ล้อ10ล้อครับ
อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยอันนี้ indicator อาจจะแค่เดือนมกรานะอาจจะบอกไม่เดี๋ยวรอดูกุมภาพันธ์อีกอันหนึ่งก็ท่านได้จะ confirm แล้วถ้าที่คุยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรดังนั้นราคาที่ดีตรงเนี้ย ช่วยได้นะครับช่วยได้ทั้ง demand และช่วยได้ทั้งยอดปล่อยและ เวลาพวกนี้แน่นอนมีหนี้เสียนะเวลายึดรถมาเนี่ยครับก็ต้องเอาไปขายนะแปลว่ามันมี demand ของการนำทรัพย์เนี่ยไปขายได้อยู่นะครับแล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะครับผมว่าอันนี้เป็นอีก indicator หนึ่งที่เป็นตัวบอกเหมือนกันนะครับว่าตลาดมือสองตอนนี้ช่วงสั้นๆเนี่ยกำลังดีอยู่นะครับแต่ในแง่คิดว่าไมโครเองเนี่ยหุ้นลงมาตลอดนะ หลักๆเนี่ยเป็นเรื่องการตั้งสำรองนะครับซึ่งผมว่าผู้บริหารค่อนข้าง
อืม
conservative นะแต่ว่าถ้าไปดูในขาการเติบโตในขาการหารายได้เนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่สม่ำเสมอนะครับดังนั้นผมว่าตัวนี้หุ้นลงมาไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนะครับก็อยู่ในโซนที่เราคิดว่าซื้อสะสมได้เรื่อยๆนะครับ
โอเคชัดเจนมากนะครับสองหนุ่ม Finance ของเรานะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางน็อตแล้วก็ขอบคุณทางไอซ์มากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ